สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 0656471377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลย พ่อท่านชูวัดเสาธงอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นที่ระลึกงานผูกพัดสีมานะครับ ราคา 100 บาท ท่านใดสนใจนะครับ พ่อท่านชูวัดเสาธงอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ระลึกงานผูกพัดสีมานะครับ ราคา 100 บาท สามารถติดต่อร้านพระ .com หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้ครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ เครื่องรางของขลังเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ มีให้เลือกกันเยอะนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องร้านพระ .com ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีพระพ่อท่านชูนะครับ พระพ่อท่านชูนะครับ วัดเสาธงพ่อท่านชูวัดเสาธงอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ระลึกงานผูกพัดสีมา ราคา 100 บาท ท่านสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ